ตอนนี้พวกเราก็กำลังสิย่างขึ้นไปเบิ่งอันแหล่งท่องเที่ยวตัวที่สองเนาะหลังจากที่เราลงรถอัน รับส่งเนาะ
Moi, je pense que c'est ce chien-là, ils sont depuis là. Parce qu'il court après à la voiture. <laughs>
สำหรับหมู่เพื่อนหลายคนเนาะที่ว่าอยากมาท่องเที่ยวอยู่ในอัน สถานแห่งนี้เนาะ แม่น ถ้าว่าอันคนที่ว่าเขาเจ้ามักอันเรื่องบูฮานคดีแท้ๆเนาะ ควรสิอัน เอาอันไกด์นำเที่ยวเนาะเขาเจ้าจะอธิบายเนาะเพราะว่าพวกข้อยนี่บ่ค่อยปานใดเนาะกับอันเรื่องอันวรรณคดีหรือว่าประวัติศาสตร์เนาะแต่สำหรับหลายๆคนที่ว่ามักเรื่องประวัติศาสตร์นะให้เอาอันไกด์นำเที่ยวเด้อเพราะว่าเวลาเราซื้อปี้เนาะเวลาเราซื้อปี้หรือว่าซื้อตั๋วเข้าอันมาเที่ยวเนาะเขาเจ้าจะถามว่าอันเอา ไกด์นำเที่ยวบ่จั่งซี้เพราะว่าเขาเจ้าจะอธิบายหลายๆอันที่ว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานเนาะเขาเจ้าจะพาไปบ่อนเดียวกันกับพวกข้อยย่างนี่แหละแต่ว่ามันจะมีขุมฝังศพมันจะมีหลุมอันนั้นอันนี้ของเขาเจ้าเนาะเราละบ่รู้จักหั้นนะ อันก็เลยว่าแนะนำให้ไปหาอัน ผู้อันเขาเจ้ารู้เนาะ ถ้าว่าเป็นคนที่แบบว่ามักเที่ยวแท้ๆหั้นนะเนาะสำหรับพวกข้อยแม่นมักเบิ่งหลายก่อนที่ว่าจะรู้อันเรื่องราวประวัติศาสตร์ของอันที่เป็นมาของอันวัดนี่เนาะ แต่ว่าเรื่องความงามนี่นะถึงว่าเราบ่รู้ อันความเป็นมาของเขาเจ้าแต่ว่าความงามนี่บอกเลยว่า เป็นอันสวน ของอัน บูฮานคดีที่ใหญ่ที่สุด อยู่ในยุโรปเลยล่ะเนาะเว้าได้เลยว่าใหญ่ที่สุดอยู่ในยุโรปเนาะ เนาะคืออยู่นี่นี่ คือจื่อได้ว่าอันตอนข้อยเข้าไปในหอพิพิธภัณฑ์นะเขาเจ้าว่ามันจะมีอันหลุมฝังศพของคนอยู่นี่แต่ว่า อันเรามาจั่งซี้เนาะเราก็บ่รู้ว่ามันอยู่บ่อนใดมันอยู่จอกใดแจใดเนาะเพราะว่ามันก็เป็นวัดร้างมันก็เป็นพะเลเพพังไปหมดแล้วเนาะ เนาะพวกข้อยก็กำลังสิขึ้นไปกำลังย่างขึ้น
ทะเลอยู่นี่งามงามเด้ทะเลสีฟ้าฟ้าแท้ฟ้าว่าได้ทะเลสีคราม ยอมรับว่าทะเลอยู่พี่งามเด้อ อยู่ซีซินนี่นะ
Je veux pas que vous fassiez des trucs comme ça pour rien.
อยู่ซิซินนี่ทะเลงามหลายสีฟ้าแบบฟ้าแบบมรกตเลยนะ ไปหลายบ่อนอยู่แต่ว่าอยู่นี่นี่นะ ทะเลเขาเจ้างามหลาย แล้วอยู่บ่อนนี่นี่ เป็นอันนั้นเนาะ เป็นวัดเก่า วัดเก่าเขาเจ้าหลายบ่อนเด้ วัดเก่าเขาเจ้านี่นะ หลายบ่อน กว้างแฮงจนได้ขี่รถเอาหั่นล่ะ ขี่รถเที่ยวเอาเนาะ เฮาบ่ได้อั่นบ่ฮู้ว่ามันนั่นมันสร้างมาจักปีหยังจักปีเพราะว่าข้อยก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งมีแต่ว่ามื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดก็เลยมาเลาะอั่นบ่อนวัดเก่าเป็นวัดร้างวัดอิหยังจั่งซี้นะ วัดร้างวัดเก่าเขาเจ้าจั่งซี้ อากาศอยากร้อนบ่ร้อนปานใดอากาศ อั่น 21 22องศาบ่ร้อนปานใดแต่ว่าลมมันแรงคือได้ยินหั้นล่ะเนาะลมแรงหลาย เดี๋ยวให้เบิ่งพ่อเด็กน้อยกับเด็กน้อย ขึ้นเทิง On peut aller? Allez, venez, les filles. Allez, venez.
หลังจากที่ย่างเมื่อยแล้วเนาะ ข้อยก็มาสั่งกินอันกาแฟเนาะ เป็นกาแฟครีม ส่วนพ่อเด็กน้อยก็ซื้อน้ำชาจั่งซี้เขาเจ้ากำลังเฮ็ดให้เนาะ แล้วก็เด็กน้อยหั้นไปแล้วไปกินแล้วเด็กน้อยสองคนนั้น เด็กน้อยสองคนนั่งกินแบบแซ่บซ้อยละ <laughs> กินกะแล่ม
Crème de café.
พวกเพิ่นกินกะแล่ม เนาะอยู่พี่จะมีร้าน
Ah oui, la crème de café qui nous.
อาหารเนาะร้านอาหารแบบ ตาม
Non, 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 le café, c'est le café, non.
อัน นั้น แบบเป็นร้านอาหารเขาเจ้าเอิ้นฟาสต์ฟูดหั้นแหละเนาะ
Non.
แบบง่ายๆไวๆ มีขนมขะเหน็มน้อยหนึ่งจั่งซี้นะ แล้วก็มีอันเป็นอันพาสต้าบ่เป็นอันพิซซ่าบ่จั่งซี้เนาะ จะบ่มีหลายดอกเพราะว่ามีร้านเดียวเขาเจ้าเพื่อแบบว่าให้เราได้ย่างเนาะ อันหลายคนย่างหลิ้นทางเทิงจั่งซี้มันอากาศร้อนเนาะ ลงมาก็ได้มากินน้ำกินท่ากินน้ำกินในหรือว่ามากินขนมอิหยังให้มันมีแรงซี้นะ พอให้มันชุ่มชื่นซี้เนาะ ชั้นเทิงพู้นล่ะ ส่วนแม่เสี่ยวก็ <laughs> แม่เสี่ยวเพิ่นว่าผู้อื่นหั้นอันสีผิวหั้นสีแทนหมด มีแต่ข้อยหั้นยังขาวอยู่เพิ่นว่า เพิ่นมานั่งตากแดดให้สะใจว่าซั้นเดะ <laughs> เด้อมากินอันกาแฟครีมนำกันเด้อ พอดีท่ารถให้มารับ ให้เพิ่นมารับไปส่งอยู่ทางนอกบ่อนอันจอดรถเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าจะมีบริการมาส่งและมารับเนาะ เด้เนาะมันจะเป็นรถแบบเก่าหั้นล่ะเนาะ